เข้ามาสู่เทศกาลลดหย่อนภาษีกันแล้วเรามาทำความรู้จักกอง ThaiESG กันนะครับสำหรับบลจ.แรก Eastspring กองทุน ES SET ES ThaiESG ซึ่งจะลงทุนแบบ Passive ตามดัชนีที่ลงทุนใน Set ESG นะครับซึ่งเขาก็จะดูจาก Tracking Error ไม่เกิน 1% นะครับซึ่งอันนี้เราจะมาดูกันว่ากองทุนมีจุดเด่นอะไรบ้างทางบลจ.จะมาขยายความให้ครับ
สำหรับกองทุนนะครับ ThaiESG นะครับที่เราแนะนำก็คือในส่วนของตัว Eastspring Set ESG นะครับ ThaiESG นะครับซึ่งกองทุนนี้นะครับการบริหารงานของเรานะครับจะเป็นลักษณะของ Passive Fund นะครับซึ่งจะมี benchmark นะครับหรือว่าตัววัดดัชนีเนี่ยนะครับ เป็นตัว Set ESG Total Return Index นะครับสำหรับตัวกอง ThaiESG กองนี้ของ Eastspring นะครับเราจะเน้นลงทุนในบริษัทที่เน้นความยั่งยืนนะครับทางด้านสิ่งแวดล้อมทางด้านสังคมแล้วก็ธรรมาภิบาลนะครับสำหรับตัวกองทุนนี้นะครับเหมาะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการลดหย่อนภาษีและสามารถถือครองได้ในระยะยาวนะครับและในส่วนของตัวกองทุนนี้เองมีจุดเด่นอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือในเรื่องของตัวค่าธรรมเนียมการจัดการนะครับที่ค่อนข้างต่ำนะครับอยู่ที่ประมาณ 0.5% นะครับสำหรับตัวค่าธรรมเนียมการจัดการนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับนะครับคนที่หรือนักลงทุนที่อยากลงทุนเป็นลักษณะของตัว Passive Fund นะครับ ในส่วนของตัวกองทุน Eastspring ThaiESG นี้นะครับจะเป็นกองทุนที่เน้นในเรื่องของการลงทุนนะครับของบริษัทที่จดทะเบียนในประเทศไทยนะครับและได้ รับการรับรองนะครับจากตัว Set ESG Rating นะครับและอยู่ในดัชนี Set ESG Rating นะครับซึ่งตัวผลการดำเนินงานนะครับต้องการให้ล้อไปกับตัวดัชนี Set ESG ครับ
เข้าสู่เทศกาลลดหย่อนภาษีกันแล้วเรามาทำความรู้จัก ThaiESG กันนะครับซึ่งช่วงนี้จะเป็นพระเอกของงานเลยนะครับสำหรับบลจ. Asset Plus นะครับซึ่งแนะนำกองทุน ASP ThaiESG ซึ่งเขาลงทุนแบบกระจายตัวนะฮะซึ่งจะลงทุนในหุ้นที่มี Set ESG Scoring Triple B ขึ้นไปนะครับแล้วก็มีการพิจารณาถึงการลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกด้วยซึ่งถ้าเกิดว่ามีความน่าสนใจยังไงทางบลจ.จะมาขยายความให้ฟังอีกทีนึงครับ
สุดท้ายครับผมในส่วนของตัวกองทุน ASP ThaiESG นะครับผมกองทุน ThaiESG นะครับผมของ Asset Plus เป็นกองทุนอันดับต้นๆของอุตสาหกรรมเลยนะครับผมเราครับผมในส่วนของบลจ. Asset Plus เนี่ยเป็น House ของหุ้นไทยนะครับผมที่ผ่านมามีกองทุนหุ้นไทยของเราตัวของเราที่ทำผลตอบแทนได้ดีนะครับปีที่แล้วปี 2023 ครับกองทุนหุ้นไทยนะครับผมอันดับ1ในตลาดนะครับเป็นกองทุนจากทาง Asset Plus นะครับผมแล้วก็เรานำต่อยอดมาสู่ของกองทุน ASP ThaiESG ตรงนี้นะครับผมด้วยทีมผู้บริหารกองทุนชุดเดียวกันนะครับผม ซึ่งล่าสุดเองครับกองทุน ThaiESG เราเองก็ให้ผลตอบแทนเป็นอันดับต้นๆของอุตสาหกรรมใน first quartile เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็คาดว่าจะเป็นกองทุนที่คงสร้างผลตอบแทนได้ดีอย่างต่อไปนะครับผม
ฟังมาตรงนี้แล้วนะครับ หากสนใจสามารถลงทุนกับทาง PhillipCapital ได้เลยนะครับ ซึ่งง่ายครบจบทุกบลจนะครับ ใกล้สิ้นปีแล้วก็อย่าลืมวางแผนลดหย่อนภาษีกันนะครับ สวัสดีครับ